พี่พีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
Billkin
ไม่ใช่สิ
เอ้ย
พอเล่นช็อตนี้ไป Billkin ว่าไง
Billkin มองขวาง
แล้วเคลียร์ยังไงคะ
เนี่ยไปกินข้าวด้วยบ่อยๆเขาก็รู้จักครอบครัวพี่อยู่แล้วเขาก็มาบ้านพี่บ่อยๆ
อือฮึ
ครับผมเหมือนสองครอบครัวก็ไปเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบพอมันสนิทกันมากๆแล้วเราเหมือนมีประสบการณ์ที่มันคล้ายๆกันเราโตมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสำหรับพี่นะเขาก็คือคนในครอบครัวพี่เหมือนกันหมายความว่าเราก็ยังห่วงใยกันตลอดแล้วก็
อืม
คือเรามีอะไรเราก็คิดถึงกันนะพี่หนุ่มอยากทำอะไรดีๆต่อเขาตลอดเลย
ทุกวันนี้โสดไหมคะ
โสดครับ
ขออีกทีนะ
โสด เอากล้องไหนหนูพูดได้หมดทุกกล้อง
นี่ มั่นใจอีกอะ
หนูพูดได้หมดทุกกล้องหนูโสด
นี่ไง
โสดเหรอ
แบบตะโกน
เอาแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยจะมีแฟนเนี่ยมีได้ไหม
วันหนึ่งถ้าจะมีแฟนมีได้ไหมต้องขอคุณพ่อคุณแม่ก่อนสิพี่
อืมแล้ว Billkin น่ะ
เออ
แล้ว Billkin น่ะ
Billkin ไม่ต้องขออยู่แล้วขอทำไม แหมพี่หนุ่มแหม นั่งกันเลยก็ไม่รู้ขำเลยก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่ที่ถามเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ามีอะไรอะไรก็ต้องปรึกษา Billkin ใช่ไหมเห็นบอกว่าคุยกันได้ทุกเรื่อง
มีได้ไหม มีได้ผู้จัดการบอกว่ามีได้ครับ
หมายถึงเรามีได้แต่เขามีไม่ได้
เขาก็มีได้
โอ้ ดูสายตา inner คืออะไรคะ
เหงาเหงา
เหงาเหงานะเหงาเหงานะ
เหงาเหงาดูเหงาเหงา
เหงาเหรอเกาะอยู่ขนาดเนี้ย
ก็ใช่ไงเหงาก็เลยหาคนก่อนไง
อ๋อ
เออ
รูปที่เรียกกระแสคือฮาทั้งโซเชียลนี
เอ้
่ เขากรี๊ด
ย
มาได้ยังไงรูปเนี้ย
กันทั้งโซเชียลนี่แคปชั่นคืออะไรรู้ไหมผู้ชนะ
ไม่ได้เขียนหนูไม่ได้เขียน
เหรอ
สายตาแบบ
แฟนคลับเขาอาจจะไปชงกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผู้ชนะ อ
นี
แต่นี่ถ่า
ืม
่
ยกันเล่นๆครับ
มือสุด ทำไมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็เอ้าทำไมล่ะก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
อ้าวพ่อก็รู้นี่
คือก็
พ่อเคยเจอเหรอพ่อเคยเจอเวอร์ชันนั้นแล้วเหรอ
ไม่มีคือเขาอยู่กับพ่อเขาจะแบบครับได้ครับ
ก็นี่ไงเขาอยู่กับคนอื่นเขาก็
เออ
อยู่กับนี่ก็
โอเคโอเคเข้าใจ
แต่ก็น่ารัก
น่า
น่ารัก
ใช่ไหม
รักเออน่ารักน่ารัก
ครับน่ารัก